แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ สอง หน้าที่คืออะไร คราวนี้ก็เลยต้องถามกันต่อ ที่เรียกว่าหน้าที่นั้นเป็นอย่างไร ซึ่งโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หน้าที่ดิน กับหน้าที่คน หนึ่ง หน้าที่ดิน ยิ่งกว้าง ยิ่งราคาดี หน้าที่ในแง่ของชาวบ้านก็คือ ด้านหน้าของที่ดินของเราที่ติดถนน เขาเรียกว่าหน้าที่ ถ้าข้างหลังเขาเรียกว่าหลังที่ ข้างๆเขาเรียกว่าข้างที่ นี่พูดกันง่ายๆ คราวนี้ที่ดินหน้าบ้านของเรานั้น จะมีค่าหรือไม่มีค่า ราคาจะแพงหรือถูกนั้น มันอยู่ตรงหน้าที่นั่นแหละ ถ้าด้านหน้าของที่ดินที่อยู่ติดถนน มีความกว้างมากๆ ไม่ใช่หน้าแคบๆ หน้าที่แบบนี้ดี แต่ที่กว้างอย่างเดียวไม่พอ มันต้องไม่เป็นหลุมเป็นบ่อด้วย ต้องไม่รกด้วย ต้องไม่น้ำท่วมด้วย ยิ่งมีน้ำประปามีไฟผ่านยิ่งดีหนักเข้าไปอีก แล้วหน้าที่ของเรานั้นยิ่งดีมากเท่าไหร่ ค่าที่ของเราก็แพงมากขึ้นมาตามนั้นไปด้วย เช่น มีถนนตัดผ่านสองสาย หรือสองด้านของที่ดิน ทำให้หน้าที่กว้างเป็นพิเศษขึ้นไปอีก ที่ดินของเราก็ราคาแพงขึ้นไปอีก หรือยิ่งบ้านใครมีพื้นที่กว้างๆ มีถนนตัดผ่านถึงสี่ด้านเลย ใครมีพื้นที่รอบทั้งสี่ด้านอย่างนี้ ถือว่าเป็นทำเลทอง ราคาแพงมหาศาล สอง หน้าที่คน ยิ่งรับผิดชอบ ยิ่งเป็นคนมีค่ามาก คราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ตัวคน คนเราทุกคนพอเกิดมา ล้วนมีหน้าที่ติดตัวมา เพียงแต่จะได้คิดหรือไม่ได้คิดเท่านั้น ถ้าใครได้คิดแล้วก็จะศึกษา จนกระทั่งรู้หน้าที่ของตัวเอง และปฏิบัติหน้าที่ให้ดี ให้ครบ รับรองว่าคนคนนั้นเจริญรุ่งเรืองแน่ หน้าที่ของคนเกิดมาได้อย่างไร ทันทีที่เราร้องอูแวกคลอดออกมาจากท้องคุณแม่เท่านั้นแหละ ก็มีหน้าที่ติดตัวมาทันที คือมีหน้าที่จะต้องเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ตั้งแต่นอนอยู่ในเปล เช่น ไม่ขี้อ้อน ไม่ขี้แย ไม่ป่วยกระเสาะกระแสะ โตขึ้นมาพอไปโรงเรียนได้ ก็มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาอีก คือมีหน้าที่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ โตขึ้นไปอีก มีหน้าที่จะต้องเป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติ ครั้นไปทำงานทำการ มีหน้าที่ประจำ งานที่เราทำงอกเงยตามออกมาอีก ถ้าไปแต่งงานแต่งการ มีหน้าที่เพิ่มมาอีก จะต้องเป็นสามีที่ดี ต้องเป็นภรรยาที่ดี แล้วถ้าวันใดวันหนึ่ง มีลูกก็มีหน้าที่ต้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี และถ้าวันไหนมาบวชเป็นพระ ก็มีหน้าที่ต้องเป็นพระที่ดีอีก มันมีหน้าที่เกิดขึ้นมาอย่างนี้แทบจะทุกลมหายใจ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ ถ้าใครทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี คนนั้นแหละเป็นคนดี แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ สาม ทำหน้าที่หลักประจำทิศหกให้สมบูรณ์ คราวนี้เมื่อหน้าที่ของคนมีมากขนาดนี้ ถามว่าแล้วหน้าที่ที่สำคัญสำคัญนั้นอยู่ตรงไหน เพราะถึงแม้ใครไปทำหน้าที่ย่อยดีแต่หน้าที่หลักทำไม่ดี ก็ยังเป็นคนดีไม่ได้ แต่ถ้าใครทำหน้าที่หลักได้ดี หน้าที่ย่อยอาจจะเว้นว่างไปเสียบ้าง ก็ยังถือว่าเป็นคนดีได้ ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงชี้ไว้ว่า มนุษย์แต่ละคนมีหน้าที่หลักที่ใครจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องทำให้สมบูรณ์ จึงนับว่าเป็นคนดีเรียกว่าหน้าที่ประจำทิศหก โดยอุปมาหน้าที่ของแต่ละคนเป็นเหมือนทิศประจำรอบตัวคนเรา หนึ่ง ทิศเบื้องหน้า คือมารดาบิดา บุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกทุกคน ก็คือพ่อแม่ เพราะเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงจัดให้พ่อแม่เป็นทิศเบื้องหน้าของลูก ใครที่เมื่อโตขึ้นมาดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี เมื่อถึงคราวตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดูแลลูกอย่างดี ถ้าทิศนี้ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ทั้งพ่อแม่ทั้งลูก ก็เรียกว่าคนคนนั้นทำหน้าที่ในทิศเบื้องหน้าได้สมบูรณ์แล้ว หน้าที่ของมารดาบิดาต่อบุตรธิดา คือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา สี่ หาภรรยาสามีที่สมควรให้ ห้า มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันสมควร หน้าที่ของบุตรธิดาต่อบิดามารดา หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบ สอง จักทำกิจของท่าน สาม จักดำรงวงตระกูล สี่ จักประพฤติตนให้เหมาะสมที่จะเป็นทายาท ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน สอง ทิศเบื้องขวา คือครูอาจารย์ เมื่อโตขึ้นมา เราไปโรงเรียนก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำตัวเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ และครูบาอาจารย์เองก็มีหน้าที่จะต้องทำตัวให้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีต่อศิษย์ ต้องทำกันอย่างนี้ ใครทำหน้าที่ตรงนี้ได้ครบดี ถือว่าเป็นคนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หน้าที่ของครูอาจารย์ต่อศิษย์คือ หนึ่ง แนะนำให้เป็นคนดี สอง ให้เรียนดี สาม บอกความรู้ในศิลปวิทยาทุกอย่างด้วยดี สี่ ยกย่องให้ปรากฏในมิตรสหาย ห้า ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย หน้าที่ของศิษย์ต่อครูอาจารย์คือ หนึ่ง ลุกขึ้นยืนรับ สอง เข้าไปคอยรับใช้ สาม เชื่อฟัง สี่ ดูแลปรนนิบัติ ห้า เรียนศิลปวิทยาโดยความเคารพ สาม ทิศเบื้องหลัง คือ สามีภรรยา ใครเป็นสามี ทำหน้าที่สามีให้ดี ใครเป็นภรรยา ทำหน้าที่ภรรยาให้ดี อย่าขาดตกบกพร่อง ถ้าไม่ขาดตกบกพร่องก็เรียกว่า ทิศเบื้องหลังเราทำหน้าที่ดีแล้ว สมบูรณ์แล้ว หน้าที่ของสามีต่อภรรยา คือ หนึ่ง ให้เกียรติยกย่อง สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ให้ ห้า ให้เครื่องแต่งตัว หน้าที่ของภรรยาต่อสามีคือ หนึ่ง จัดการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ห้า ขยันไม่เกียจคร้านในกิจทั้งปวง สี่ ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย ทิศนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทิศระหว่างตัวของเรากับพรรคพวกเพื่อนฝูง รวมถึงคนในสังคมและราชการงานเมืองทั้งหลาย นี้คือทิศที่เกี่ยวข้องกับเราทางเบื้องซ้าย หากใครปฏิบัติหน้าที่แห่งความเป็นเพื่อนของตัวเองได้ดี แล้วปฏิบัติหน้าที่ที่ตัวเองมีต่อราชการด้วยอย่างดี อย่างนี้ก็เรียกว่าทำหน้าที่ทางทิศเบื้องซ้ายไว้ได้ดี ถือว่าเป็นคนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หน้าที่ของมิตรสหายต่อมิตรสหาย คือ หนึ่ง ป้องกันมิตรผู้ประมาทแล้ว สอง ป้องกันทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สาม เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ สี่ ไม่ละทิ้งในยามอันตราย ห้า นับถือตลอดถึงวงตระกูลของมิตร หน้าที่ของมิตรสหายอนุเคราะห์ตอบ คือ หนึ่ง แบ่งปันสิ่งของให้ สอง กล่าววาจาเป็นที่รัก สาม ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สี่ วางตนสม่ำเสมอ ห้า ไม่พูดจาหลอกลวงกัน ห้า ทิศเบื้องล่างคือบริวาร ใครเป็นหัวหน้าก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลลูกน้องให้ดี หรือถ้าเราเองยังเป็นลูกน้องอยู่ ก็ต้องดูแลลูกพี่ให้ดี พร้อมกับปฏิบัติตัวเองให้ดีด้วยไปในตัว หน้าที่ของนายจ้างต่อลูกจ้างคือ หนึ่ง จัดการงานให้ตามสมควรแก่กำลัง สอง ให้อาหารและค่าจ้าง สาม ดูแลรักษายามเจ็บป่วย สี่ ให้อาหารมีรสแปลก ห้า ให้หยุดงานตามโอกาส หน้าที่ของลูกจ้างต่อนายจ้างคือ หนึ่ง ตื่นขึ้นทำงานก่อนนาย สอง เลิกงานเข้านอนทีหลังนาย สาม ถือเอาแต่ของที่นายให้ สี่ ทำงานให้ดีขึ้น ห้า นำคุณของนายไปสรรเสริญ หก ทิศเบื้องบน คือสมณะ ทิศเบื้องบนมีสมณะ มีพระภิกษุอยู่ประจำทิศนั้น คอยชี้แจงแสดงธรรมให้แก่เรา เราก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตัวกับท่านอย่างดี ท่านก็จะได้อบรมสั่งสอนเราอย่างดีอีกเหมือนกัน หน้าที่ของพระสงฆ์ต่อคฤหัสถ์คือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม สี่ ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ห้า อธิบายสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้ง หก บอกทางสวรรค์ให้ หน้าที่ของคฤหัสถ์ต่อพระสงฆ์คือ หนึ่ง จะทำสิ่งใดก็ทำด้วยเมตตา สอง จะพูดสิ่งใดก็พูดด้วยเมตตา สาม จะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา สี่ เปิดประตูต้อนรับ ห้า ถวายปัจจัยเครื่องยังชีพ แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ สี่ ปัญหาชีวิตเกิดจากทิศทั้งหก ไม่ได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ถ้าใครปฏิบัติตัวตามหน้าที่ประจำทิศทั้งหกให้สมบูรณ์ ชีวิตก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะคนแต่ละทิศบกพร่องในการทำหน้าที่ของตน หลวงพ่อขอยกตัวอย่างทิศเบื้องหน้าได้แก่ คุณพ่อคุณแม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ลงไปว่า พ่อแม่มีหน้าที่พึงปฏิบัติต่อลูกอย่างน้อยห้าข้อ ประการที่หนึ่ง ห้ามลูกไม่ให้ทำความชั่ว แม้ว่าลูกจะยังเด็กหัวเท่ากำปั้น ก็ต้องสอนลูกว่าอย่าทำความชั่ว แม้ลูกจะไปแต่งงาน มีสามีมีภรรยาแล้ว ก็ต้องคอยดูด้วยว่าไปทำความชั่วหรือเปล่า ถ้าลูกทำความชั่วแล้วก็ คนเป็นพ่อแม่ยังต้องเรียกลูกมาดุมาตักเตือนอีกนั่นแหละ ประการที่สอง สอนให้ลูกตั้งอยู่ในความดี พ่อแม่ต้องทำหน้าที่นี้ตั้งแต่ลูกหัวเท่ากำปั้น ความดีใดที่ดีๆ บอกลูกแล้วก็ฝึกให้ลูกทำเข้าไป ทำจนกระทั่งได้เป็นนิสัย รู้ดี รู้ชั่ว ติดตัวลูกไปตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น แล้วแม้ว่าลูกโตเป็นผู้ใหญ่ แต่งงานแต่งการไปแล้วก็ตาม หรือต่อให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย พ่อแม่ก็ยังต้องดูแลลูกอยู่ หากลูกไปทำความชั่ว ก็ต้องเตือน ต้องห้ามอีกนั่นแหละ แล้วถ้าลูกทำสิ่งดีก็ส่งเสริมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา เมื่อลูกอยู่ในวัยศึกษา พ่อแม่ต้องส่งเสริมให้ลูกได้ร่ำเรียนเขียนอ่านอย่างดี ประการที่สี่ หาภรรยาหรือสามีที่สมควรให้ เมื่อลูกโตเต็มที่จะแต่งงานแต่งการมีครอบครัว พ่อแม่ก็ต้องไปช่วยดูด้วย อย่าให้ลูกไปคว้าไปตะปบเอาใครสเปะสปะมาแต่งงานด้วย เดี๋ยวจะเสื่อมเสียไปทั้งวงทั้งตระกูล ประการที่ห้า มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันควร เมื่อถึงเวลาอันสมควร ก็มอบมรดก มอบสมบัติให้ลูกไป ลูกจะได้ไปตั้งเนื้อตั้งตัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป หน้าที่ของพ่อแม่ทั้งห้าประการนี้ มีอยู่ประจำทิศเบื้องหน้า ปัญหาในบ้านเมืองเราขณะนี้เกิดจากความบกพร่องในทิศเบื้องหน้าอย่างหนัก คุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ได้ทิ้งหน้าที่สองประการแรกไปเกือบหมดแล้ว คือไม่ได้ตามจ้ำจี้จ้ำไชว่าสิ่งใดดี สิ่งใดชั่ว สิ่งใดถูก สิ่งใดผิด สิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร สิ่งใดเป็นบุญ สิ่งใดเป็นบาป สิ่งเหล่านี้เมื่อลูกรักไม่ได้ถูกสอนให้จำฝังใจ ไม่ได้ถูกฝึกให้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกที่ควรเอาไว้จนเป็นนิสัย ผลร้ายก็เกิดขึ้นตามมามากมาย ทั้งต่อตัวลูก ชื่อเสียงของพ่อแม่ ความวุ่นวายในครอบครัว แล้วก็กลายเป็นปัญหาสังคม ทำไมพ่อแม่จึงไม่สอนลูก หนึ่ง เพราะพ่อแม่มัวแต่เอาเวลาไปนั่งจ้องดูทีวี บางทีก็หลับกันคาจอทีวีนั่นแหละ เลยไม่มีเวลาสอนลูก เมื่อลูกโตขึ้นมาจึงไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรถูกอะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร อะไรบุญอะไรบาป เขาจึงทำสิ่งต่างๆออกไปโดยไม่รู้ว่าดีหรือชั่ว สอง พ่อแม่ฝากความหวังไว้กับทิศเบื้องขวา คือครูอาจารย์ มักคิดกันง่ายๆว่า อีกหน่อยส่งลูกไปเรียนอยู่โรงเรียนดีๆ ครูก็สอนเองนั่นแหละ คิดอย่างนี้แล้วก็จ้องแต่จะทำมาหากิน เพื่อหาเงินประเคนให้ลูกเรียนหนังสือ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะเมื่อส่งลูกไปโรงเรียนนั้นแล้ว ครูก็ไม่มีปัญญาจะชี้ถูกชี้ผิดให้ลูกศิษย์อีกเหมือนกัน เพราะขนาดพ่อแม่มีลูกทีละคนยังไม่มีเวลาจะสอน แต่ครูคนหนึ่งมีลูกศิษย์เป็นสิบเป็นร้อย แม้พยายามสอนเท่าไหร่ก็ยากจะสอนให้ทั่วถึง แถมบางทีครูเองก็ไม่ค่อยจะรู้อีกเหมือนกัน ว่าดีกับชั่วนั้นเป็นอย่างไร ผลสุดท้ายในสังคมไทยเราปัจจุบัน ไปถามเถอะลูกเอ้ย ตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนน ใครช่วยอธิบายทีว่า อะไรคือดี อะไรคือชั่ว อะไรคือถูก อะไรคือผิด อะไรคือบุญ อะไรคือบาป อะไรคือควร อะไรคือไม่ควร ก็จะพบว่าหาคนอธิบายไม่ได้เสียแล้ว เพราะไม่รู้จริงๆว่าดีชั่วเป็นอย่างไร เราปล่อยปละละเลยในหน้าที่ของพ่อแม่กันมานาน แล้วบุคคลเหล่านี้เมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มาเป็นพ่อเป็นแม่ เขาก็ไม่สามารถที่จะชี้ผิดชี้ถูกให้ลูกได้อีก กลายเป็นปัญหาที่เบื้องหน้าสะสมในสังคมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ